สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเปรมก็จะมา สอนวิธีการเวลาเพื่อนๆติดอยู่ในรถนะคะ พอคุณครูหรือเพื่อนๆคนไหนลงปุ๊บ คนขับรถนะคะเขาก็จะ ล็อกค่ะเดี๋ยวน้องเปรมนะคะ จะมาสอนวิธีค่ะ วิธีการเปิดประตูรถนะคะ การที่ ความที่เราอยู่ในรถนะคะ เราต้องลองเปิดตรงนี้ก่อน มันเปิดไม่ได้นะคะ เราลองกดปุ่มนี้
แรงแรงหนูแรงแรงเออ
นี่ค่ะ เปิดได้แล้ว
อ่าปุ่มไหน
ปุ่มพอปุ่มนี้ล็อกอยู่นะคะ แล้วก็กดอย่างนี้เลยค่ะ ความจริงมันเป็นอย่างนี้อยู่นะคะแล้วก็
อ่า อ่า
กดให้มันมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็
ต่อไปนะคะ
อ่า
ต่อไปนะคะ
อ่า
ถ้ารถ ถ้ารถตู้มีกระจกเพื่อนๆก็เปิดกระจกได้นะคะนี่
อ่ะเปิด นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดูจอนั่นหน่อย ดึงแรงดึงแรงลูกมันมันดูด
นี่ค่ะ
อ่า
อย่างนี้
โอเค
วิธีที่สามนะคะ ง่ายมากเลย แค่ ปีนไป กดเกียร์ค่ะนี่
กดแต่
กดแต่นะคะ
กดเลย กดอีกทีนึง โอเค
ถ้าเพื่อนๆติดอยู่ในรถตู้นะคะ ต้องเอาวิธีนี้ไปใช้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องไปขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับน้องเปรมในคลิปหน้าใหม่ บ๊ายบาย